โอเคนะครับ ก็ต้องขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมชาวไทยทุกคนทุกท่านด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง EartVer นะครับ และในวันนี้นะครับเราอยู่กันในเกม Roblox และอยู่กันใน map Slayer Arena นะครับ ก็คล้ายๆกับ Roblox Demon นะครับ แต่ว่านั่นแหละมันก็สนุกดีนะครับ เป็นแนว PVP กันนะฮะ แล้วก็มี skin ให้สุ่มด้วยนะครับ ตอนนี้ผมก็ ใช้เจ้าลุยนะครับ อสูรข้างแรม แต่เป็น skin Venom นะฮะ โอเค ก็เดี๋ยวเราก็ลองไปเล่นกันดูเลยนะครับ แบบนี้เล่นได้ทั้งคอมแล้วก็มือถือเลยนะฮะ โอเค ไป let's go ยิงแบบนี้ผมว่ามัน PVP สนุกดีนะฮะ เนี่ยดูรายชื่อผมเนี่ย ผมฆ่าไป 85 ตัวละ ก็เข้ามาเล่นๆ สนุกดีฮะ เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์แบบไว้ใต้ข้างใต้นะครับ ถ้าใครอยากเล่น มาเลยครับ เราจะเข้าไปแจมเขา มาถึงก็ฆ่าไปได้หนึ่งตัวเลย ไอ้น้อง แบบนี้ air combo ได้นะฮะ แล้วก็ combo ต่อ มันมากบอกแค่นั้นแหละฮ่าฮ่า มาเลยน้อง เฮ้ยปิง มางัดขึ้น ปึ๊บ งัด ต่อ แบบนี้สามารถกดแปลงร่างได้ครับ เมื่อคุณเปิดแปลงร่างมันก็จะมี skill โผล่มาฮะ โอเค อันนี้โดนฆ่าตายไปละ อยู่ทะเลเจอพี่ไหมน้อง นี่ไอ้หนุ่ม นี่ เจอใยของลุย นี่แน่ แมปมันก็อาจจะมีบั๊กอยู่บ้างนะครับแต่ก็ไม่ได้เยอะอะไรขนาดนั้นนะฮะ มันเป็นอัลฟาอยู่ไงตอนนี้ มาเลยเล่นกับครูเคียวจิโร่ กระเด็นไป อ๋อผมปิงแล้วอ๋อมาละ เคียวจิโร่น้อง มานี่ดิโอ้ย perfect block ไอ้แก่นี่มัน perfect block ผมนะ perfect block พี่อะน้อง เอ้าผมเป็นไรเนี่ย ว่า อ๋อ ระยะน่าจะไกลไปนะ เคียวจิโร่ทำไมครับน้อง เจอพี่นี่มา เฮ้บเฮ้บ แก่นี่มันหนีนะ งัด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  ปึ้งตายเรียบร้อยฮะ ปึ๊บเดี๋ยวผมว่าจะเล่นทุกตัวเลยแล้วกันครับ เดี๋ยวให้รีวิวเป็นการรีวิว skill ไปนะครับว่า skill เป็นไง ขออีกสักตัวแล้วกัน อ้าวตายเลย <laughs> ขอใช้ไปอีกสักทีนะครับ แปลงร่างปึ๊บ อุ้ยอินโนสเกะ เนสโกจังเนสโกจัง มี skill พวก ulti เลยเนี่ยมันใช้เป็นหมูได้เลยนะครับดูดิ ป้างเละตายไปหนึ่งครับ โอเคเดี๋ยวผมไปเปลี่ยนตัวดีกว่านะฮะโอเคนะครับตอนนี้ผมก็ไป rejoin มาใหม่นะครับพอดีเมื่อกี้ตัวผม bug ไงเลยแบบมันก็อยู่ในโหมดอัลฟานะครับมันก็มี bug มีอะไรอยู่นะครับ โอเคก็กดที่ Inventory นะครับสำหรับการเปลี่ยนตัวตัวนี้ก็จะมีอยู่8ตัวนะครับแต่ว่าไอตัวล่าสุดจะต้องเติมนะครับนะ เป็นตัวเติมโอเคก็ เมื่อกี้ผมเล่นอะไรไปนะเล่นลุยไปสไปเดอร์รอบนี้ เดี๋ยวผมเล่น เทนนิสดีกว่ามาผมมี skin อยู่ด้วย เป็นร่างก่อนนะนี่เป็นร่างตอนฝึกนะครับไป let's go ปึ๊บปึ๊บ จริงผมว่ามันก็ PVP เพลินๆนะครับสนุกดีมาเลยไอ้น้อง อัศนีกระบวนท่าที่หนึ่ง สายฟ้าฟาดหกทบ ตายไหมน้อง นี่เคาน์เตอร์นะตายไปหนึ่ง เซนสึผมโหดจัด คุณอุรุโคดากิอุรุโคดากิวะ นี่เนาะ สายฟ้าฟาด ผมมาใช้ God Speed ให้ดูนะถ้ากดแปลงร่างของเซนสึจะได้ God Speed นะครับ ทันจิโร่ เอาน้องสาวนายมาเนซุโกะจัง เนซุโกะจังโอ้ยโดน สายฟ้าหกทบ โอ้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  โอ้ยวาลีคู่เลยทีเดียวเชียว นี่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 โอ้ย ตายเฮ้ย ผมไม่ค่อยถนัดเซนิสึเท่าไหร่นะฮะ <laughs> ผมจะลองใช้ ulti ให้ดู นะครับ ปึ๊บ let's go โอเคมาครับ6ทบ นี่ไงตายไปหนึ่ง ไอ้น้อง อุโรโคดากิอ่ะน้อง น้องน่ะหรืออุโรโคดากิ โอ้ยอิโนสุเกะมาทำไม โอ้เสริมนี้คนเก่งเต็มเลยว่ะ ผมก็พอตัวนะครับ แปลงร่าง โอ้เจงครับพี่ โอ้ ก็สปีดเอ้ากูตายเอาเป็นว่าผมเปลี่ยนตัวเลย <laughs> ก็เดี๋ยวผมเปลี่ยนตัวดีกว่านี่เลยต้องเนซุโกะจังนะครับพอดีผม ตัวที่ผมชอบมากมันโหดดีนะครับผมว่าผม combo เนซุโกะจังโหดสุดละ let's go เนสโกะจังเกะ โอ้ยกดผิด คิวทาโร่เหรอฮะคิวทาโร่เหรอ โอ้ มาดิน้องมาดิน้องมาดิน้อง เนสโกะจังเนสโกะจัง เนสโกะจังมาได้ ลูกเตะพิฆาต เนสโกะจัง ตายแปลงร่างครับ ของเนสโกะนี่ก็จะโกงหน่อยนะครับเป็น skill โจมตีหมู่แบบ นี่ ต้องไปตีโอ้ ต้องไปตีคนอื่นให้มันติดนะครับติดพิษเอ้ยติดเลือดสาดเลือดใส่นะครับ ปึ๊บ โอ้เจ๋งครับพี่ แล้วเราก็กดตัวทีไปปึ๊บ ไม่บัตร Demon Art นี่เลือดเผาไปเลย ลูกเตะพิฆาต โอ้ย สำนีมันบ้าสำนีมันเถื่อน เนสโกะโตเกะเฮือแตกโอเคนะครับเรามาเล่นนี่เลยเนี่ยแหละตัวที่ผม ขอที่สุดละ เป็นตัวแรกที่ผมมาในเกมนี้แล้วผมแบบ สัมผัสมันเลยเป็นตัวที่แบบว่า เข้ากับผมมากนะครับผม combo โคตรมันอะตอนนี้บอกเลยเสียงมันดังไปเปล่าวะไม่รู้ผมลดเสียงมาแล้วก็ นะ skill โอเค ทันจิโร่ ไอ้น้อง นี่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 นะ มาดิน้อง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  โอ้ยโอ้ยโอ้ย มีคน combo เก่ง เก่งกันนักนะคือตาย ทันจิโร่ โอ้ กระบวนท่า11เหรอน้อง นี่นี่นี่ โอ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้ยเซนิสึมาจากไหน เดี๋ยวพี่ เขาดวลกันอยู่ ตาย เซนิสึเหรอห้าวเหรอแล้ว ไม่อะ แปลงร่างครับ มาดิเนาะถ้าเราแปลงร่างแล้วเราจะตีธรรมดาแรงขึ้นด้วยนะลืมบอก เซนิสึเนาะ เซนิสึเหรอ นี่เลยใช้ไปเลย ตาย เมื่อกี้เป็น ulti ของกิวทาโร่นั่นเองนะครับ บอกเลยกิวทาโร่นี่เล่นโคตรง่ายนะครับถ้าใครเอาไปลองเล่นดูจะรู้ได้เลย ไม่ combo เกมนี้มัน combo พร้อมกันได้นะครับถ้าแบบมีคนอยู่ใกล้กันนะ เรามันจะโดน <laughs> นั่นแหละงัดขึ้นพร้อมกันได้นะครับ ก็มันได้ ไอ้น้องไอ้น้องสมมติถ้า11อุ้ยมัน stun จะโจรจะโจร แต่ผมไม่มี skill แปลงร่างซะหน่อย อะไรทันจิโร่ นี่ตายบอกแล้วเนี่ย ตัวเนี้ยผมโหดของแจ้ง อะไรเรนโงคุอ๋อ เรนโงคุเรนโงคุเคียวจูโร่เคียวจูโร่ โอ้ยโอ้ยเอ้ยเอ้ยเคียวจูโร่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  เคียวจูโร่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  เคียวจูโร่หรอ เคียวจูโร่เคียวจูโร่หรอ ตายเรียบร้อยฮะ บอกเลยผมเล่น ตัวเนี่ยสนุกสุดล้านในเกมนะ <laughs> เอ๊ะ ได้ทุกตัวได้ทุกตัว ตุ้ม อุโรโคดากิมาเล่นน้อง นี่นี่นี่สับ สับสับสับ อะไรน้องอะไรน้องโอ๊ย นี่อ่ะ นี่ combo คู่ combo คู่ combo คู่ ตายอุโรโคดากิตาย อะไรเคียวจูโร่ นี่นี่นี่สับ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  แปลงร่าง ไม่อ่ะ ว่าไงเคียวจูโร่ ตายเรียบร้อยฮะ เป็นไงผมข้ามมาติดต่อกัน7ตัวแล้วนะ <laughs> ตัวเนี้ยผมช่ำชองมาทำไมไอ้น้อง ไม่รู้จักพี่อ่ะน้อง เดี๋ยวนี้มี paycheck ด้วยนะครับถ้าจะอยู่ครบ10 นาทีหรือเปล่าวะไม่รู้นั่นแหละ มันจะมีแล้วเราจะได้ตังค์เอาไปสุ่ม skin นะครับ ปึ๊บปึ๊บอะไรน้องอะไรน้องอะไรไอ้น้อง แปลงร่าง โยตูมนี่ตายไปอีกหนึ่ง อะไรเคียวจิโร่ อสูรแบบนี้มันเล่นโคตรมันเลย <laughs> ผมรู้สึกว่ามันเล่นมันกว่าไอ้ฝั่งไอ้นี่อีกอะ ฝั่งนักล่า นี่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 อ่ะ นี่ตาย อะไรอุโรคากิเหรอ อันนี้ตายไปแล้วเอ้ยเอ้ยโอ้ จริงครับพี่ ว่าไงน้องอุโรคากิเหรออ้าวตายไปสิ นี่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  โอ้เมื่อกี้ฟันไม่โดน ตีผิดคนเล่นน้องแปลงร่าง นี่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 รู้จักคิวทาโร่เปล่าคิวทาโร่ โอ้มันไล่ล้ำใส่ผมมันไล่ล้ำใส่ผม นี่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 เข้ามาได้ มันเจ็บนะเฮ้ยนี่นี่นี่ไงตายโอเคนะครับก็สำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้เท่านี้แล้วกันนะครับใครที่ชอบใจคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งกันด้วยนะครับเพื่อไม่พลาดคลิปต่อไปนะครับแล้วเจอกันคลิปหน้านะครับจุ๊บมั่ว